ไม้ตระกูลเข็มบ้านเรามีหลายพันธุ์ค่ะ จำนวนนั้นเข็มม่วงเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่นิยมปลูก เนื่องจากเน้นใช้ประโยชน์ด้านการจัดสวน เพราะว่าตัดแต่งทรงต้นได้สวยงามค่ะ ปลูกลงกระถาง ปลูกตามขอบสนาม ริมน้ำตก สระว่ายน้ำเป็นต้น เข็มม่วงเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก จัดอยู่ในวงเหงือกปลาหมอ มีชื่อท้องถิ่นอื่นๆได้หลายชื่อ เช่น เท่าหลังลาย ยายปลั่งลงไม้ แถวสุราษฎร์ธานี หรือเข็มสีม่วง เข็มพญาอินทร์เป็นต้น ใบ ใบเป็นใบเดี่ยว เวียนสลับตามกิ่ง ทรงรี กว้าง ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร ยาว สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร ปลายใบเรียวแหลม โคนใบสอบถึงรูปลิ่ม ขอบใบเรียบ แผ่นใบสีเขียวสดเป็นมัน เส้นใบสีเขียวเข้มค่ะ ดอก ออกดอกเป็นช่อที่ปลายกิ่งนะคะ แต่ละช่อมีดอกย่อยมากมาย ดอกมีสีม่วง หรือสีม่วงอมฟ้า โคนกลีบเชื่อมเป็นหลอดยาว ปลายกลีบแยกเป็นห้าแฉก ออกดอกทั้งปีเลยค่ะ ผล ทรงรี เมื่อแก่จะแตกออกมามีเมล็ดเล็กๆด้านในสีน้ำตาลเข้ม เอาไปปลูกได้ค่ะ ขยายพันธุ์โดยการปักชำกิ่ง เพาะเมล็ด เข็มม่วง ชอบดินร่วนซุย ระบายน้ำได้ดี ชอบแสงแดด ครึ่งวันเช้าถึงรำไร น้ำชอบปริมาณปานกลางนะคะ ถ้าน้ำมากหรือน้ำท่วม ขังหรือแดดจัดมากเกินไปใบก็จะร่วงได้นะคะ อัตราการเจริญเติบโตของม่วง เข็มม่วงนะคะ จะเติบโตได้รวดเร็ว เข็มม่วงนอกจากมีดอกที่สวยงามแล้ว ยังเป็นไม้ที่ปลูกง่ายสุดๆเลยค่ะ อีกทั้งมีความอึดทนไม่ค่อยมีแมลงมารบกวน ดอกไม่เคยขาดต้น ตัดแต่งกิ่งเดี๋ยวเดียว ดอกก็เต็มต้นเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ